โอเค อันนี้คือ น้ำมันเบรก นี่คือน้ำมันเบรกเนาะกระปุกน้ำมันเบรก ก่อนที่จะรีมูฟ ใส่อะไรได้บ้างครับ ใส่ชนิด ดอทสามได้เท่านั้นนะครับ ดอทสาม only โอเค เราก็ดูอยู่นะครับ มันจะเป็นป๋องสีขาว จะเห็นสีเหลืองๆอยู่ในกระป๋องเนาะ ตรงนี้จะมีคำว่า max อยู่ นี่ตรงนี้เขามีคำว่า max อยู่ ตรงขีดนี้คือ max สูงสุด อ่า ส่วนตรงนี้ จะมีคำว่า min อยู่นะครับ ถ้าระดับน้ำมันเบรกต่ำลงมาจนถึงขีด min ไปเพราะเบรกคู่หน้าที่เป็นดิสเบรกรถ นะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปเติมเนาะ มาเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ น้ำมันเบรกจะถูกดันกลับขึ้นมานะ โอเค เราเปิดดูได้ นะ อ่า นี่ น้ำมันเบรกยังเต็มกระป๋องอยู่นะครับ อืม ถือว่าใช้ได้ นะปิดกลับเข้าไปง่ายๆแบบนี้นะครับ อืม ขีด max นะครับ ขีด min ขีด max ขีด min นะครับ max คือผ้าเบรกยังหนาอยู่ min คือผ้าเบรกบางแล้ว แต่ถ้ารถเราใช้ไป ไม่นานเท่าไหร่ น้ำมันเบรกยุบเยอะ แปลว่ารั่วเนาะ รั่วไหนรั่วที่ล้อ ตามข้อต่อ ข้อต่ออะไรพวกนี้เนาะ น่าจะรั่วที่คลัตช์ก็ได้ เพราะมันใช้น้ำมันเบรกนี้ไปหล่อลื่นคลัตช์อยู่เหมือนกัน นะครับ คลัตช์อยู่ตรงไหนอยู่ด้านล่างนะครับ มองไม่เห็น ถ้าน้ำมันเบรกรั่วมันก็ อาจจะรั่วที่ดิสเบรกนี่เนาะ แล้วน้ำมันมันจะสาดออกรอบล้อเลยนะครับ เวลาจอดเราจะเห็นเลยนะครับ น้ำดำๆ น้ำมันเบรกสีเหลืองก็จริงออกมาเจอ ฝุ่นเจออะไรแล้วปุ๊บมันจะกลายเป็นสีดำทันที นะครับ ก็หลักการดูก็ประมาณนี้นะครับ